เดี๋ยวอย่าเพิ่งปัด ดูแป๊บเดียว ถ้าขายของออนไลน์มันเหนื่อยขนาดนี้ โฆษณาแน่ๆ มาขายของออนไลน์กับบริษัท The Icon Group ดีกว่าครับ เรามี The Icon Warehouse โกดังจัดเก็บสินค้าขนาดใหญ่ วัสดุโครงสร้าง food grade ได้รับมาตรฐานระดับสากล เราได้พัฒนาระบบ Fulfillment Service แบบครบวงจร ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องส่งของเอง ทุกอย่างจะเป็นไปด้วยความง่ายดาย
ออเดอร์เข้า โอเค
สบาย ประสานความร่วมมือกับบริษัทที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการขนส่งของโลก อย่างบริษัท ดี เอช แอล E-commerce Solution ประเทศไทยจำกัด ขนส่งสินค้าฉับไวไว้ใจได้ ได้พูดไม่จบเลย บริษัท The Icon Group บริษัทขายของออนไลน์แบบ One Stop Service